เมื่อวานถูกหวย4ตัวตรงต้องไปโม้กันเหรอ <laughs> ไอ้เฉินห่าวมาอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยคำนับฟ้าดิน โอ้โหมึงเป็นคนดีเนาะมาบ้านเพื่อนต้องกราบด้วยกราบห่านะกูลื่นแห่โค้ง เฮ้ยทำอะไรวะเปล่าจ้าเล่นสงกรานต์เฉยๆจำไว้นะครับอย่าเล่นมือถือตอนขับรถพอจะเป็นอย่างนี้ วางเลยเพื่อน ฟืบว้าลมมันเย็นได้นะเพื่อนไม่เป็นไรไม่เมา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 กินแค่นี้จะเมาได้ไงควายเอ้ยเอ้ยควายมาจริงมาไงวะเนี่ยยกโต๊ะให้ลูกค้าแป๊บถวายโต๊ะค่ะฝ่าบาทโอ้ร้านนี้บริการดีเนาะโอ้ยขี้เกียจจังโว้ยวันนี้โอ้ยหาเรื่องปวดหลังเล่นดีกว่าโอ้ยผู้ชายหล่อหล่อลาบหล่อหลอดหล่อเกลือ โอ้ยเจ็บจังเลยผู้ชายช่วยหน่อยค่ะเตาจีนไร้คุณภาพพร้อมระเบิดตัว แม่พามากินหมาล่า <laughs> จะจามจะจาเจ้า เก้าอี้พังเลยจามแรงเกินกูหาเก้าอี้นั่งมานานแล้ว <laughs> เอ้าปู่ไปนั่งเล่นอะไรกับพื้นนะเลอะเทอะจริงปู่กู จำไว้นะครับอย่าแบกน้ำหนักมาเยอะเกินไป ไม่เช่นนั้นรอหลับรอหลับไม่ไหวแล้วค่ะเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีถ้ามีผมจะมาจ่ายนะพี่ได้ครับเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมึงหยุดก่อนไอ้เวทให้เท่าแก่เหนื่อยขอนั่งพักแป๊บโอ้ยช่วยกูดึงเก้าอี้เท่าแก่ไม่ดูเลยโอ้ยเมียก็น้อเมีย หมดมากเอาละสำรับเสร็จถ่ายรูปโอเคพร้อมกินค่ะ ดีนะเหลือข้าวนั่นงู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 เกาเงากูอ้าวรอแม่ก่อนตัวจิ๋วลูกตัวจิ๋วลูกตัวจิ๋วแม่รอแม่กดแม่แม่แม่เพื่อแม่ขี้แตกก็ลูกเขาว่าผมลิขิตมาตอนไม่ตั้งตัว แต่ดั้งหัก ดั้งหักแล้วพี่ก็จะไปหากันต่อโอ้ยฮาเกตมีเรื่องดีๆมานำเสนอครับผมแม่ช่วงนี้อยู่บ้านพักผ่อนนะครับผมนะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้แม่ก็ต้องดูช่องผมแล้วก็โอ้ยหาอะไรทำดีนะเพื่อหารายได้เสริมใครมีความรู้ด้านหุ้นคริปโตการเทรดต่างๆนู่นนี่นั่น Forex โอ้โห บอกได้ว่าวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอนั่นคือ Pocket Option <laughs> บอกเลยว่าไม่ใช่ธรรมดานะเจ้าเนี่ยเปิดในไทยมาเป็นชาติแล้วโอ้โหนานมากเปิดมานานขนาดนี้ก็ต้องรู้ใจนักเทรดเป็นธรรมดาครับโอ้ระบบจัดหนักจัดเต็มโอ้ยไม่ว่าคุณจะเทรดหุ้น Forex ซื้อขายหุ้นไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีโอ้โหมีหมดทุกอย่างนะครับผมรวมๆเนี่ยมีสินทรัพย์ให้เลือกเทรดกว่า130รายการโอ้โห โคตรเยอะดัชนีหุ้นสกุลเงินดิจิตอล BTC ETF โอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดครับผมโอ้ยมีกองทุนหุ้นอยู่ใน Pocket Option เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแพลตฟอร์มแรกๆเลยที่มีการให้บริการซื้อกองทุน BTC และ ETF ด้วยโอ้โหอัตราผลตอบแทนกองทุนสูงถึง 12% แถมค่าธรรมเนียมในการถอน 0% อีกด้วยโอ้โหถอนอย่างรวดเร็วไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆทั้งสิ้นกดแค่2คลิกเท่านั้นมีพนักงานให้สอบถามตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยครับผมนะแถมมีหน้าให้ความรู้ต่างๆถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจอะไรก็กดดูตรงนี้ได้เลยบอกเลยว่าโคตรเจ๋งมีครบจบโอ้ยรองรับทั้ง Google Play Store และ App Store อีกด้วยนะครับผมบอกเลยไปไหนก็เทรดได้ <laughs> มีระบบนะครับผมนะให้รางวัลเมื่อฝากซื้อขายครั้งแรกอีกด้วยแม่มีฟังก์ชันต่างๆนะครับใช้งานง่ายมากไม่ซับซ้อนมาลองเทรดครั้งแรกก็อย่างกับมือฉมังเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและ Hagate ไม่ได้มาปี้ๆเปล่าๆนะครับไม่ได้มาเฉยๆแล้วก็ป้ายยาเลอะเทอะนะเฮ้ยผมมีโปรโมชั่นสำหรับผู้เริ่มต้นในการเทรดนะครับผมให้โบนัสการฝากสูงถึง 60% เลยโอ้ยบอกแล้วของดีอยู่ใต้ description นะครับผมนะหรือว่า top comment นะครับผมเลื่อนลงไปแล้วจะเจอเลยนะครับผมนะ เป็นโค้ดของผมเองนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมนะสมัครแล้วก็ใช้โค้ดด้วยนะจ๊ะบอกแล้วของฟรีอย่างนี้ Hagate นะมาแจกตลาด และตอนนี้ครับผมนะ Pocket Option หรือ Pocket Broker เนี่ยกำลังจะฉลองครบรอบสู่ 7 ปีด้วยนะครับผมนะดูการแจกของรางวัลต่างๆมากมายนะครับผมนะเข้ามาร่วมเลยคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะอยู่ที่ description วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมใช้นะบอกเลยว่าโค้ดนี้ดุเดือดเผ็ดมัน 60% เลยนะแล้วพี่มันไม่มีวิธีขนที่มันไวกว่านี้เลยหรืออ๋ออ๋อวิธีนี้นี่เอง พวกเธอไม่ได้นอนกันเลยหรือไงทำเป็นสับประงกอย่างเงี้ยอาจารย์ไหวไหมล่ะเอาละเป้าหมายพร้อมนี่ไงกูตั้งเลย เสียวดัก รถล้อเล็กๆมันก็ดีครับผมแต่มึงดูสภาพท่อมึงด้วย เข้าล็อกพอดีเลยเขาดู YouTube มานี่เขาเตะอย่างนี้นี่ YouTube เป็นพ่อมึงเหรอโอ้โหเชิบเชิบนี่เขาเรียกหมัดตะกแตนนี่เจ๊ตะกแตนตะกแตนตะกแตนกูไปตะกแตน
เขาอยากเล่นแบบใน TikTok อะผัว
ได้จะเมียจ๋าเกาะไว้เมียโอ๊ยมึงคิดว่ามึงเบาหรือไงโอ้ยลื่นลื่นโอ้ยบ้านเรามีสไลเดอร์ด้วยแม่จำไว้นะครับคุณผู้ชมมือถือทำให้เราขาหักงักงักงัก ตอนมาเสื้อขาว ไม่มีอะไรกลับบ้านไปเสื้อโกโก้โอ้โหเอเวท
ไปเร็วๆเซ่คุณชายจะเสด็จแล้วอ่ะไอประตูบ้าเอ้ย
ประตูบ้าตายนี่ประตูบ้า เขย่าเขย่าพลาดอ้าวไอ้น่าตกใจล้มไปนะ <laughs> เขาอยากกินหมาล่าร้านนี้มานานแล้วล่ะ <laughs> โอ๊ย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 ลวกจิ้มโอ๊ยโอ๊ยถูตั้งแต่เช้าเงาแวบเงาเงาไอ้จัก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 โอ้โอ้ทำงานดีมากครับ พี่พนักงานทำงานดีมากทำงานดีมากโอ้โหผมโอ้โหชอบเลยพี่โอ้โหทำงานดีเวนิกูดที่นี่ผมต้องให้5 ดาวแล้วล่ะครับพี่โอ้ยผมจออย่างนี้ ได้ยังไงโอ้ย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 การเรียนมาศึกษาวิชา แต่ถ้าเธอเดินมา วิชาไม่มีมีแต่ <laughs> เอ้ยสัตว์โลกผู้น่ารัก101วิ่งเข้าไปถ้าเราหิวข้าวเอาไปกูแดกเอาไปกูแดก เอาไปกูแดกเอาไปกูแดก เอาไปกูแดกช่วยด้วยค่ะ
อะไรวะเนี่ยมันถึงยุคห่านผีสิงแล้วเหรอวะเฮ้ยห่านซอมบี้ขึ้นรีบขึ้นมาครับผู้หญิงมันบ้าแล้ว เอาเข้ามาด้วย เฮ้ย เละเทะเละเทะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบ้าเขินไม่ได้เจอเธอนานเลยโอ้ยโอ้ยทำให้เธอจดจำไปทีนึง โอ้เคยคงลืมเราไม่ลงแล้วใช่ไหมล่ะที่รักคือ
ลืมไม่ลงแล้วเหม็นอึ๊บ
โอ้ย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 นึกว่าจะกัดกูโอ้ยโอ้ยใจวายหมดมีใครเห็นไหมว่าอายเขา
ถ่ายรถป้ายมาใหม่ <laughs> โอ้ย ติดแล้ววะ เฮ้ย อะไรเนี่ยอีรถเวทมาก็มีปัญหานะเอ้าโอ้ยติดประตูมึง เฮ้ย หงุดหงิดยิ่งเป็นเบนๆอยู่ แหมนึกว่าอะไร ติดก็เรื่องของมึงอยากจะติดเองกูไม่อยากให้ติดซะหน่อยขับแม่งมาอย่างงี้นะ ขูดแม่ง ไป โอ้ยติดเหนียวเหนียวกูสู้เหนียวกูสู้ เฮ้ยมันติดยากจริงๆเว้ย เหนียวเหนียวกูสู้ กูสู้คนได้ไงประเด็นน่ะ กูถอดทิ้งเลยมั้งในประตูเนี่ย เฮ้ยกูหยิดเป็นแล้วกูหยิด เฮ้ย ยี่รั้วเวทกูหยิด ติดอะไร เอาไปดิขับไม่ไปถอยหลังแบ็คนี่ไปแล้วนี่ไม่ต้องเปิดประตูแล้วรถกูนี่ไปแล้วนี่จบกันไปซื้อใหม่ ขับง่ายขึ้นเยอะ